ความหายนะที่คนรุ่นใหม่ต้องเจอเร็วๆนี้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคนรุ่นพ่อแม่ของเรากับคนรุ่นเรา เวลาทำหากินแล้วความยากในการสร้างเนื้อสร้างตัวมันจะไม่เท่ากันครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดมาในช่วงไหนของวัฏจักรเศรษฐกิจรอบใหญ่ ซึ่งมันจะ reset ประมาณทุกๆ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปี วงจรเศรษฐกิจมันเริ่ม reset กระดานใหม่ตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ ดังนั้นใครที่เกิดใกล้ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำมาหากินได้ง่ายขึ้นเท่านั้นทำงานแค่ไม่กี่เดือนก็สามารถซื้อที่ดินซื้อบ้านได้ง่ายๆเลย เพราะว่าในช่วงแรกๆที่ระบบการเงินมันเพิ่งเริ่มจุติเงินเฟ้อมันยังเบามากๆครับ แต่ความชิบหายมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรายิ่งเกิดห่างจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มากเท่าไหร่ เราจะยิ่งทำมาหากินเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวได้ยากขึ้นเท่านั้น ซึ่งคนรุ่นใหม่ Gen Y Gen X Gen Z เป็นคนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ระบบวงจรเศรษฐกิจใกล้จะถึงทางตัน และจะต้องมีการ reset กระดานใหม่รอบหนึ่งเพื่อล้างหนี้ทั้งหมด และเริ่มต้นวงจรใหม่อีกรอบ เราเรียกการ reset ว่า global currency reset ซึ่งมันมักจะมาพร้อมกับเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงและสงครามโลกครับที่จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่ปีต่อจากนี้ การเปลี่ยนผ่านรอบนี้จะมีความเสี่ยงและโอกาสที่ซ่อนอยู่ปนกัน ใครที่เข้าใจบริบทจนกระจ่างว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงจะรอดและรวยนรกได้เลยในช่วงสั้นๆ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจบริบทและทู่ซี้ใช้ชีวิตแบบมั่วๆยีราฟขอเตือนตรงๆแบบไม่โกรธกันนะ คุณอาจจะสูญเสียชีวิตคนรักได้เลยในช่วงเปลี่ยนผ่าน เพราะการเปลี่ยนผ่านช่วงสงครามโลกทุกรอบไม่มีรอบไหนเบานะครับ โควิดกับแผ่นดินไหวคือโคตรกระจอกถ้าเทียบกับสงครามโลกที่จะเกิดขึ้น ถ้าใครอยากเข้าใจบริบทมาจอยวงในผ่านการคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะ เรื่องบางเรื่องมัน dark เกินกว่าที่จะพูดในที่สาธารณะครับ